กาลักน้ำครับผมนะครับ ตอนนี้ก็ทำสำเร็จแล้วนะฮะก็เปิด ไป 10 กว่าชั่วโมงนะครับ น้ำก็ยังไหลอยู่นะครับ ตอนนี้ทางท่านลูกค้าเนี่ยก็เปิดลงแปลงนานะครับ เดิมนะครับที่ทำอยู่คือนิ้วครึ่งนะครับ ทีนี้เปลี่ยนเป็นท่อที่ใหญ่ขึ้น 3 นิ้วนะครับ ได้น้ำดีกว่าเดิมนะครับ ปลายท่อนะครับ ปลายท่อมีเช็ควาล์วปิดไว้อยู่นะครับ เช็ควาล์วแบบไม่มีสปริงนะครับ เนื่องจากมันไม่ตึงนะครับ มันแรงดึงจุดนี้มันสามารถที่จะดึงให้เช็ควาล์วเปิดได้นะครับ ตัวนี้ถ้าใช้แบบสปริงดึงไม่ขึ้นนะครับเช็ควาล์วนะครับไม่ได้ปล่อยไว้โล่งๆแล้วก็มีคลุมด้วยผ้าแยงนะครับกันเศษหญ้ากันปลาเข้าไปติดอยู่ในหน้าเช็ควาล์วนะครับ มีที่กรอกน้ำนิ้วครึ่งตรงนี้ติดบอลวาล์วนะครับ กรอกเสร็จก็ปิดให้เรียบร้อยนะครับ ปิดให้เรียบร้อยห้ามรั่วตรงนี้นะครับ ตัวนี้งอ 45 ครับ จุดนี้ที่ผูก เชือกไว้เนี่ยให้มันสูงกว่าจุดน้ำออกตรงนั้นนะครับ จะได้มีแรงฉุดแรงๆนะครับ ถ้ามันต่ำกว่าแน่นอนมันก็ไหลได้ไม่กี่ชั่วโมงมันก็หยุดไหลนะครับมันก็หยุดไหลนะฮะอย่างน้อยจะดึงตรงนี้ขึ้นนะครับ เพิ่มเวลาในการไหลเป็น 10 ชั่วโมงเลยนะครับ แล้วก็ น้ำไหลต่อเนื่องได้ดีขึ้นนะครับ งอ 45 มี 2.1 นะครับ แล้วก็จุดที่งอลงจุดนั้นนะครับ ตามพื้นที่นะครับ ถ้าไม่งอถ้าตรงได้ slope ไปตามพื้นที่ก็ดีนะครับ แต่ตัวนี้ท่อมันใหญ่นะฮะเลยติดงอ 45 นะครับ ลงไปทางนู้นนะครับ ปลายน้ำออกเนี่ยผมใช้เท่า ท่อน้ำดูดที่ ฟุตวาล์วเช็ควาล์วเลยครับ นิ้วครึ่งนะครับ ไปดูน้ำกัน นี่ครับผมนะครับ ได้น้ำดีขึ้นกว่าครั้งแรกที่ทำเลยนะครับ ครั้งแรกที่ทำเลยนะครับ ตรงนี้ นี่นะครับ ท่านลูกค้าท่านปล่อยลงนาเลยนะครับ เนื่องจากตอนนี้ ฝนมันทิ้งช่วง จุดนี้ฝนทิ้งช่วงนะครับ แล้วลูกค้าเพิ่งใส่ปุ๋ยไปนะครับลักน้ำจากแหล่งน้ำธรรมชาติครับ ตัวนี้ไม่ต้องใช้ปั๊มนะฮะกรณีที่ แหล่งน้ำเนี่ยอยู่ใกล้ๆ แล้วก็ระดับของพื้นที่เรากับแหล่งน้ำเนี่ย ไม่ต่างกันมากนะครับ ตัวนี้ โดยปกติแล้วถ้าจุดนี้มีท่ออยู่นะครับ แต่มันกลบไปนะครับ ให้ขุดลงหาท่อ ก็ยากหน่อยนี่ทีนี้ทางท่านลูกค้าก็พยายามขุด เรื่อยๆ แต่ยังไม่เจอนะครับ เพราะว่าที่เขาถมดินมันกลบนะครับ โดยจุดเนี้ยวางท่อมันก็มาได้นะครับแต่เรา ลักน้ำเพื่อ เป็นการทดสอบด้วยนะครับ ว่ามันทำยังไงถึงจะลักได้นะครับ พื้นที่แบบนี้ไม่ต้องลักก็ได้มันถูกต้องนะครับ แต่มันมีพื้นที่บางที่ที่แบบ ระดับน้ำอยู่ต่ำกว่าพื้นที่นาเรานะครับ อันนั้นต้องดึงด้วยใช้ปั๊มนะครับ เราทำเพื่อที่จะไปต่อยอดจุดที่แบบ แหล่งน้ำอยู่ต่ำกว่าพื้นที่เรานะครับ เราจะสามารถลักได้ยังไงนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าสำเร็จแล้วนะครับ ได้ทำตามทฤษฎีนะครับ แล้วก็ที่เราได้ดูคลิปมา เอามาทดสอบลองทำดูนะครับ เดี๋ยวไปดูทุ่งนาครับผม น้ำ ใส่มาตามท่อฝั่งนี้นะครับน้ำไหลออกนะฮะแล้วก็นี่ครับลงแปลงนานะครับ ตอนนี้ที่ได้เต็มๆก็คือประมาณ2 วันแล้วที่ไหลดีๆนะฮะตอนนี้ก็ ไม่ต้องพึ่งฟ้าพึ่งฝนนะครับ ใส่ปุ๋ยไป ต้องมีน้ำลำเลียงครับนั่นลูกค้ามาแล้วครับผม นี่ครับผมฝั่งนี้นะฮะ นี่น้ำมาละ อ๋อนี่ครูเปิดตรงนี้ใช่ไหมครับ นี่ คุณครูเปิดถ่ายไปแปลงนี้ครับผมนะฮะ เพิ่งเปิดเมื่อเช้าใช่ไหมครับอ๋อทางนั้นเดี๋ยวถ้าได้คืนนี้เต็มๆอีกก็น่าจะดีขึ้นเรื่อยๆแต่มันก็กรอกน้ำไม่ยาก ครับ
ไม่น่าจะหมดนะ
<laughs> เมื่อกี้ไปกดไล่อากาศหน่อยๆนึง <laughs> เผื่อมันเริ่มอ่อนกำลัง ครับ <laughs> แปลงนาลูกค้านะฮะ นี่อันนี้เต็มๆเลยครับนี่ มาแล้วแปลงนี้โอเคแล้วนะฮะแปลงนี้ชุ่มชื่นแล้วนะฮะดินมันซึมลงดินแล้วพอมันซึมลงดินได้อิ่มตัวนะน้ำก็จะเริ่มดันขึ้นมาข้างบนนะครับ คือมันน้ำเริ่มขังให้เห็นนะครับ จุดนั้นก็คือเราสามารถที่จะถ่ายไปแปลงอื่นได้เลยนะฮะให้มันพอซึมๆอยู่นะฮะโอเคครับผมนะครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับ อย่าลืมติดตามกดไลค์กดแชร์ครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ